ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Tata Punch 2025 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยความสมดุลระหว่างราคาดีไซน์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทาทาแสดงให้เห็นอีกครั้งว่ารถขนาดเล็กก็สามารถมีบุคลิกที่ทรงพลังได้พันมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ได้แรงบันดาลใจมาจาก SUV รุ่นใหญ่ของทาทาทำให้มันกลายเป็นรถที่ดึงดูดใจผู้ซื้อรุ่นใหม่ ครอบครัวและผู้ที่มองหารถที่ใช้งานง่ายและมีสไตล์ การออกแบบภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้า Humanity Line อันเป็นเอกลักษณ์ของทาทาไฟ DRL และดีไซน์เพรียวและไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เพิ่มความมั่นใจบนท้องถนน ล้ออัลลอยลายใหม่การ์ดกันกระแทกรอบคันและระยะความสูงจากพื้นทำให้มีความเป็น SUV เต็มตัวอีกทั้งสีสันตัวถังสดใสยังช่วยเสริมความเป็นพลังหนุ่มสาวให้มากยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Tata Punch 2025 คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราและลงตัวทาทาเน้นการออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย รองรับผู้โดยสาร 5 ที่นั่งได้อย่างกว้างขวางทั้งพื้นที่ศีรษะและพื้นที่วางขา แม้ตัวรถจะกระทัดรัดแผงคอนโซล two-tone หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้ห้องโดยสารทันสมัยยิ่งขึ้น ฟีเจอร์อย่างแอร์อัตโนมัติปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ cruise control ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และเบาะนั่งวัสดุพรีเมียมเพิ่มความรู้สึกสะดวกสบายเหมือนรถระดับสูงกว่า ด้านความปลอดภัย Tata Punch ขึ้นชื่อมาแล้วในการทดสอบ Global NCAP และรุ่นปี 2025 ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางชันและจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX มั่นใจได้ทุกการเดินทาง ใต้ฝากระโปรง Tata Punch 2025 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรปรับจูนใหม่เพื่อความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือก สำหรับคนที่อยากได้อารมณ์เร้าใจมากขึ้นทาทายังใส่เครื่องยนต์เทอร์โบเบนซินที่ให้อัตราเร่งจัดจ้านขึ้นทำให้ขับทางไกลหรือแซงได้สบายอีกทั้งยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าที่กำลังมาแรง Punch EV จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้วยระยะทางวิ่งที่ดีเยี่ยม รองรับการชาร์จเร็วและขับขี่แบบไร้มลพิษความหลากหลายของตัวเลือกเครื่องยนต์ทำให้ Punch ตอบโจทย์ผู้ซื้อทุกรูปแบบไม่ว่าจะเน้นความคุ้มค่าความแรงหรือรักสิ่งแวดล้อม การขับขี่ Tata Punch ถือว่าน่าประทับใจตำแหน่งนั่งขับสูงมองเห็นถนนได้ชัดระบบพวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายการทรงตัวมั่นใจแม้เข้าโค้งช่วงล่างถูกปรับมาเพื่อถนนเมืองไทย รองรับแรงกระแทกได้ดีและยังคงความนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ขนาดตัวรถกระทัดรัดช่วยให้คล่องตัวในเมือง แต่ก็พร้อมสำหรับการผจญภัยนอกเมืองในช่วงวันหยุด สรุปแล้ว Tata Punch 2025 คือ SUV ขนาดเล็กที่กล้าทันสมัยและคุ้มค่าผสมผสานดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะไว้อย่างลงตัวมันสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของทาทาที่อยากสร้างรถที่ใช้งานง่ายแต่ก็ดูมีระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดขับคนเมืองหรือคนชอบออกทริปพันพร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการมันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นคำประกาศว่าของเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้ และ Tata Punch 2025 คือหลักฐานที่ชัดเจน